ได้ข่าวว่าเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิต 110,000 เหรอครับ คือก็อยากถามว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอยู่ในสถานที่ราชการ นี่คือการดูแลการปกป้องเยาวชน แล้วก็ปกป้องคนอยู่ในพื้นที่ราชการ อยากถามว่าคุณตีค่าชีวิตของเด็กผู้บริสุทธิ์แค่ 110,000 เองเหรอ คุณให้พวกเขาแค่นั้นจริงๆเหรอ ถ้าเกิดว่ามองย้อนกลับไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมากับเหตุการณ์ 13 หมูป่า คุณเยียวยาพวกเขาไปเท่าไหร่ เขายังไม่ใช่ผู้สูญเสียด้วยนะ แต่พวกเราก็ทุ่มเงินทุ่มงบกับการช่วยเหลือมาโดยตลอด อันนั้นคือผ่านมาแล้วครับ แต่อยากให้ดูประเด็นด้วย แล้วก็อยากให้มองถึงความสำคัญของชีวิตคนคนหนึ่งด้วย แล้วก็เงิน 110,000 แลกกับลมหายใจ แล้วก็อนาคตของภาพบริสุทธิ์เด็กเหล่านั้นน่ะ มันคุ้มค่าหรือเปล่า จะคิดว่าแค่ว่าพวกเขาเป็นแค่ตาสีตาสา เขาก็คือประชาชนคนหนึ่งที่มีความรู้สึก มีความเจ็บปวดไม่น้อยไปกว่าพวกคุณ พวกคุณเยียวยาเขาแค่นั้นจริงๆเหรอ อยากฝากให้คิดด้วยนะครับ ประเด็นคิดให้ได้ด้วย เอาไปเปรียบเทียบกับอะไร ต้องเปรียบเทียบหรอก เปรียบเทียบกับ 13 หมูป่าแล้วกัน ว่าพวกคุณทุ่มเงินไปเท่าไหร่ แต่เนี่ย การสูญเสียความเจ็บปวดมันแลกไม่ได้ และเป็นบาดแผลอยู่ในใจตลอดชีวิต คุณเยียวยาครอบครัวพวกเขาแค่นี้เองเหรอ